เอาละครับคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในการเกมอย่างว่า EP ที่ 51 กันแล้วเนาะก็ก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยว่าเกมเนี้ยคุณผู้ชมอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับ ต้องบอกเลยว่าอย่าพลาดทุกคนเลยนะครับ เพราะว่าเป็นเกมที่แบบผมพูดเลยครบรสจริงๆ เกมนี้เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะว่ามันครบรสยังไง อันนี้ต้องฟังกันนะครับต้องบอกเลยว่าต้องฟังกันนะ ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมจะบอกก่อนว่าการโหลดของตัวเกมนี้อาจจะค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะครับ ก็คือให้เรากดเข้าลิงก์ไปถูกไหมนะครับแล้วจากนั้นมันจะมีให้เลือกทั้ง2อย่างว่าจะให้เลือกเปิดในแอปหรือเบราว์เซอร์ ให้เราเลือกอันไหนก็ได้สักอันหนึ่งนะครับ ทีนี้เราพอเรากดเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีไฟล์2ไฟล์เนาะให้เราเลือกโหลดไฟล์ที่เป็น v0.10 โอเคไหมนะครับไฟล์ที่มีขนาด 1.93 ไฟล์นะครับโหลดมาแค่ไฟล์เดียวนะมันจะมี2ไฟล์มันมีเวอร์ชัน 0.9 กับ 0.10 เนาะโอเคเนาะให้โหลดเฉพาะ 0.10 โอเคนะแล้วก็ติดตั้งได้ปกตินะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังว่าตัวเกมวันนี้มันพิเศษยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าเนื้อเรื่องของเขาเนี่ยคือแบบสุดจริงๆนะครับ ผมให้ 9 คะแนนเลย แล้วก็เป็นเนื้อเรื่องที่หลายๆคนชอบนะครับ ก็คือแบบในการแบบเป็นเนื้อเรื่องการใช้ชีวิตทั่วไปนะ แล้วก็ในส่วนสำคัญของเขาก็คือเขาเน้นฉากอย่างว่าเยอะมากๆนะครับ ฉากอย่างว่าเยอะจริงๆเลยนะ ผมพูดเลยเยอะมากๆ แล้วก็ตอบโจทย์แบบใครหลายๆคนแน่นอนนะครับอาจจะเป็นพวกแบบชอบแนวแบบพยาบาลอะไรเงี้ย หรือชอบแนวอาจารย์หรืออะไรเงี้ย โอ้โห ผมพูดเลยมันหลากหลายจริงๆนะครับ ตัวเกมในวันนี้คือหลากหลายมากนะครับ แล้วก็แบบอย่างที่บอกแล้วคือเน้นอย่างว่าด้วยนะครับ มันคือค่อนข้างที่จะดีเลย <laughs> ผมพูดแล้วดีต่อใครหลายคนแน่ๆนะแน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมจะพูดถึงในเรื่องของภาพต่อนะครับ เรื่องของภาพเนี่ยผมพูดไว้ก่อนแล้วผมให้ 9 คะแนนนะ แล้วก็ signature ของเกมนี้เลยคืออะไรรู้ไหมคือเนื้อเรื่องมันดีละเนื้อเรื่องอย่างว่าเน้นอย่างว่าแล้วไม่พอนะครับ แล้วตัวเกมนะครับเกมนี้คือต้องบอกว่าเน้นฉากดีแบบเคลื่อนไหวแบบทั้งเกมเลยนะ คือผมพูดแล้วว่าผมแม่งหารูปภาพแบบยืนเฉยๆไม่มีแทบไม่มีเลยนะครับในส่วนของเกมนี้คือมีน้อยมากนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น 3D แบบเคลื่อนไหวหมดเลยนะ แล้วก็มีแบบเค้าโครงแบบต่างๆก่อนอะไรเยอะแยะมากมายของเขานะครับ คือในส่วนเรื่องภาพผมชอบมากๆเลยนะ แล้วก็แบบด้วยที่ว่าเราเจอหลากหลายอาชีพด้วย แล้วภาพก็ทำออกมาดีด้วย แล้วที่สำคัญเนี่ยตัวละครหลายตัวน่ารักมากนะครับ อันนี้ผมพูดเลยอย่าพลาดเด็ดขาดเลยนะเนี่ยนะครับ ต่อมาได้เรื่องเสียงกันบ้าง เสียงก็ดีเหมือนกันนะครับ ผมให้ 8 คะแนนเลย คือเสียงเอฟเฟกต์เสียงประกอบอะไรทั่วไปผมว่าดีแล้วนะ ยังมีเสียงอย่างว่าด้วย และแน่นอนว่าทุกคนเนี่ยเวลาเล่นเนี่ยใส่หูฟังกันด้วยนะ โอเคป่ะ <laughs> นะครับ ก็ด้วยว่าเขามีเสียงอย่างว่าด้วยนะครับ มันดีเลยผมพูดเลยว่าเขาทำออกมาได้ดีพอสมควรนะ อันนี้ก็ผมแม่งแทบจะตอบโจทย์ในส่วนขององค์ประกอบภาพรวมมากๆเลยนะครับ ต่อมาด้าน gameplay บ้างดีกว่านะครับ ด้าน gameplay ผมให้ 3 นะคือ ที่ผมให้เยอะหรือให้น้อยเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่ามันไม่ได้บ่งบอกว่าเกมดีหรือไม่ดีนะครับแต่มันเป็นข้อบ่งบอกว่าตัวเกมเนี่ยมีระบบที่มันแบบว่าอื่นๆเยอะหรือเปล่านะฮะซึ่งตัวเกมในวันนี้มันเล่นง่ายนะครับเล่นง่ายจริงๆนะเล่นง่ายมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องระบบอะไรต่างๆแทบจะไม่ค่อยมีเนาะอันนี้ก็ตอบโจทย์สำหรับคนชอบอย่างว่าแล้วก็เล่นง่ายๆไม่เน้นเนื้อเรื่องสักเท่าไหร่โอเคไหมแต่ก็ควรจะอ่านเนื้อเรื่องด้วยนะจะได้รู้เรื่องโอเคไหม <laughs> ต่อมาครับด้านการท้าทายกันบ้างดีกว่าด้านการท้าทายเนี่ยผมให้7เลยนะคือให้7เนี่ยก็อย่างที่บอกครับว่าเกมมันเล่นง่ายเนาะซึ่ง7คะแนนเนี่ยผมไม่ได้ให้ถึงความเล่นยากนะครับแต่ผมให้ถึงเขาเรียกว่าการแบบตื่นเต้นการท้าทายต่างๆที่แบบเราต้องเจอเราต้องลุ้นอยู่ตลอดเวลานะแล้วแบบเราต้องเจอกับหลากหลายสถานการณ์คิดภาพออกไหมจำพวกแบบ ในห้องทำงานอะไรอย่างเงี้ยแบบไอฉากอย่างว่านะครับในที่รถในอะไรอะรถไฟใต้ดินอะไรอย่างเงี้ย หรือแบบโอ้โหอื่นๆเยอะแยะมากมายมันเป็นหลายๆฉากที่หลายๆเกมไม่ค่อยมีนะครับแต่เกมนี้แม่งรวมมิตรมาให้แบบเยอะมากๆอันนี้ทุกคนต้องเล่นจริงๆนะครับผมพูดเลยถ้าไม่เล่นนี่คือพลาดจริงๆเลยนะก็น่าจะประมาณนี้เนาะในส่วนของคะแนนรวมผมให้เกมนี้ก็คือ9เลยนะครับคือแบบทำออกมาได้ดีมากเลยนะแต่ว่าที่จริงผมจะให้10เลยนะแต่ว่าที่หายเป็น1คะแนนนี่ไม่ใช่อะไรหรอกนะคือแบบในบางฉากอ่ะคือแบบ โดยองค์ประกอบรวมมันอาจจะขาดสักเล็กน้อยๆนะครับ แต่ว่าถ้าเน้นในฉากอย่างว่ากับเนื้อเรื่องเนี่ยผมว่าก็ดีเลยแหละนะครับก็ถือว่าดีมากเลยแหละเนาะก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ EP ที่51นะครับก็ลองไปเล่นกันดูนะผมเชื่อว่าถูกใจใครหลายๆคนแน่นอนแบบส่วนมากเลยแหละที่ชอบแบบเนี้ยโอเคไหมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP ที่52นะว่าจะเป็นเกมอะไรต่อวันนี้ก็ขอให้สนุกแล้วก็ enjoy ครับ